สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพี่นิกอีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ และวันนี้เป็นวันที่สามนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักชื่อของยานพาหนะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันนะคะเด็กๆ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ จักรยาน
Bicycle.
จักรยาน
Bicycle.
ภาพต่อไปค่ะ รถยนต์
Car.
รถยนต์
Car.
ภาพต่อไปค่ะ รถจักรยานยนต์
Motorcycle.
รถจักรยานยนต์
Motorcycle.
ต่อไปค่ะ รถตู้
Van.
รถตู้
Van.
ภาพต่อไปนะคะ รถบัส
Bus.
รถบัส
Bus.
ภาพต่อไปค่ะ รถไฟ
Train.
รถไฟ
Train.
รถบรรทุก
Truck.
รถบรรทุก
Truck.
ต่อไปนะคะ เรือ
Boat.
เรือ
Boat.
ภาพต่อไปนะคะ เครื่องบิน
Airplane.
เครื่องบิน
Airplane.
ต่อไปค่ะ เฮลิคอปเตอร์
Helicopter.
เฮลิคอปเตอร์
Helicopter.
ภาพต่อไปค่ะ จรวด
Rocket.
จรวด
Rocket.
และต่อไปเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ บอลลูน
Balloon.
บอลลูน
Balloon.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อของยานพาหนะไปหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วพรุ่งนี้คุณครูจะมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกบ้างนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้มาส่งคุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกับคุณครูได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย